ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนมกราคมช่วงปักแรกนี้ดาวศุกร์เดินเป็นวิปริตยาวนานหลายเดือน ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินอาจส่งผลให้การเงินมีปัญหาควรวางแผนการใช้เงินในดีในทุกวันเกิด และลัคนาราศีเกิดในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนจะมีผลอย่างไรใน ห้า เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนเกิดปีชง เงื่อนไขเป็นไปตามข้อกำหนดสนใจแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังให้วางแผนให้ดี รู้จักเก็บ รู้จักแบ่งจะได้ใช้ได้ตลอดรอดฝั่งและดีขึ้น ส่วนเรื่องของการงานมีเกณฑ์มีปัญหาน้อยอยู่ให้คิดและวางแผนให้ดี การงานจึงจะราบรื่นส่วนในเรื่องของสุขภาพ มีเกณฑ์มีปัญหาจากโรคเก่าโรคเดิม มีเกณฑ์โรคกำเริบให้ไปพบแพทย์หรืออย่าปล่อยปะละเลยอย่าคิดว่าไม่เป็นอะไรมาก ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากคนที่เขารักและเมตตาเรา ในเรื่องของการงานมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักมีเกณฑ์มีปัญหา โลเลอึดอัดจะพูดอะไรให้นึกถึงใจเขาใจเรา และหากคิดจะคบซ้อนก็ระวังโป๊ะแตกเอาไว้ด้วย หรืออาจจับได้ว่าคนรักนอกใจก็ได้ให้ทำใจไว้บ้าง และให้พูดกันดีๆ ส่วนในเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีคนเข้ามาและดวงความรักไม่ได้โดดเด่นให้ทำมาหากินไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้หรือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ดีไม่แย่จากเดิม และควรวางแผนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตจะทำให้การเงินราบรื่นส่วนในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าตามที่หวังแต่งานจะมากขึ้นให้วางแผนให้ดีเช่นเดียวกันมาถึงเรื่องสุขภาพโรคอะไรที่เป็นอยู่หายยากต้องใช้เวลา ส่วนโรคอื่นให้ระวังในเรื่องของการพัฒนาจากเล็กเป็นใหญ่ได้ควรไปพบแพทย์ อย่าปล่อยปละละเลยมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง มีแต่โชคที่มาจากบุญวาสนาเก่าจะช่วยนำพาเท่านั้นและเป็นในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องโชคลาภมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักอาจมีปัญหามีเรื่องเข้าใจผิดกันบ้าง บางทีคนเราอาจไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง เพราะเรื่องนั้นพูดกับอีกฝั่งแล้วจะไม่สบายใจให้เก็บคำพูดเอาไว้บ้างจะได้ไม่ทุกข์ใจ มาถึงเรื่องคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำมาหากินเพราะดวงการงานโดดเด่น มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าให้ทุ่มเทไปทางนี้จะดีกว่า ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับเงินและมีเกณฑ์มีรายจ่ายมาก อย่ารักเขาจนเอ็นเราขาดให้ดูแลตัวเองให้ดีและวางแผนในเรื่องของการใช้เงินไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้มีปัญหาอยู่บ้าง แต่เป็นปัญหาที่เคลียร์แล้วดีให้คิดและวางแผนว่าจะทำอะไรก่อนและหลังเอาไว้จะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะ กระเพาะอาหารอักเสบหรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง มีโชคจากความขยันเมื่อขยันแล้วจะได้รับความเมตตาจากผู้อื่น ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักพัฒนาไปในทิศทางที่ดี หากยิ่งมีเวลาให้กันได้ไปเที่ยวหรือพักผ่อนหย่อนใจก็จะยิ่งทำให้ความรักก้าวขึ้นไปแบบกระโดดเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีคนเข้ามามากมายให้สับรางให้ดีหรือยังไม่เลือก ก็ควรคุยให้เคลียร์มิฉะนั้นจะทำให้มีปัญหาหรืออาจหลุดมือไปหมด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ